สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันปีใหม่ หลังจากวันที่1คือวันที่2ค่ะ ตอนช่วงเช้าประมาณสัก 11 โมงวันนี้พี่อ้อยก็มาทำเมี่ยงปลาทูกินกับเพื่อนๆนะคะสายๆนะคะ ปลาทูก็ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ตัวละ100นะคะเนี่ย นอนแอ่งแมงผัวเมียคู่นี้นะนอนกอดกัน ยามรักก็ว่าหวานเนาะแหม กอดกันนะแต่ยามชังก็หันหลังให้กัน นี่ค่ะ พี่อ้อยก็ทำเล็กๆน้อยๆค่ะมานั่งทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะหลังจากวันที่1ค่ะเมื่อวานนี้ก็ทำหมูกระทะนะคะ มาวันนี้ ก็ทำเมี่ยงปลาทูค่ะเมี่ยงปลาทูทานนะคะสายๆกันนะคะเป็นอาหารเที่ยงไปเลยนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีหมูแอมนะมีหมูทอดนะเนี่ยมีน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะทำเองเด็ดมากค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ตอนนี้เราลืมนึกไปว่ามันต้องมีขนมจีนก็เลย ให้เพื่อนน่ะไปดูขนมจีนที่ตลาดจากตลาดไปก็ประมาณสักครึ่งกิโลนะคะเดี๋ยวแป๊บเดียวก็มาแล้วค่ะนะคะแต่อดไม่ไหวก็เลยทำเชลฟี่ก่อนนะคะเนี่ยค่ะ น่าอร่อยค่ะนะคะมาทานด้วยกันนะคะปีใหม่ไม่มีอะไรวิเศษหรอกค่ะไม่มีอะไรเป็นพิเศษด้วยนะสำหรับพี่อ้อยผักสดมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ผักค่ะผักกาดหอมนะคะเอาไว้ห่อนะคะเนี่ยค่ะ มีน้องเหมียวมาแอบดูด้วยนะอันแน่น้องเหมียวอย่าไปนะไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอานะ no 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 นะ นี่ค่ะ ทานด้วยกันนะคะปลาทูตัวใหญ่มากอวบอิ่ม มันมากเลยค่ะปลาทูตัวสองตัวนี้นะคะซื้อมา5ตัว ตอนนี้ก็ เหลือไว้บ้างเพราะว่านานๆทีเขาจะเอาปลาทูตัวใหญ่มาขายนะคะ อร่อยเลยน้ำลายสอเลยนะเนี่ยโอ้โหสวยงามสวยงาม แค่นี้นะคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ หนูไม่เอาลูกไม่เอาลูกไม่เอานะคะ